เอาละขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะฮะ อยู่กับผมภูซิมเกอร์ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงกิจกรรมแจก 50 wallet นะฮะ มีแจกอยู่ 2 รางวัล ไปรับชมกันเลย ก็จะพูดถึง กิจกรรมการแจก 50 wallet นะฮะ ก่อนอื่นก็กดติดตามผมให้ถึง 100 คนก่อนนะ แล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ว่าอยากได้เพราะอะไร เอาไปทำอะไร คอมเมนต์ชื่อเฟซไว้ด้วยนะ คอมเมนต์ชื่อเฟซ เบอร์โทร แล้วก็ว่าอยากได้ไปเพราะอะไร โอเค 50 wallet นี้ก็จะแจก 2 รางวัลหรือ 2 คนนั่นเองนะครับ โอ้ เป็นอะไรที่ดีใช่ไหมล่ะ ผมว่าก็ดีเหมือนกันนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยให้ถึง 100 Subscribe เพื่อที่ผมจะได้ ทำกิจกรรมเเจกตังค์ 50 wallet 2 คนนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ครับ บ๊ายบาย